ดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับโค้ชเบอร์เทนพาเป็นเศรษฐีในช่อง YouTube โค้ชเบอร์เทนพาเป็นเศรษฐี ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ ทุกๆวันอาจจะอัดเป็นคลิปบ้างหรือจะ มาไลฟ์สดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน นะครับผมก็จะมีหัวข้อเรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับ ที่จะมาปลดล็อกชีวิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องไหนนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะ เอาคอมเมนต์ของท่านนะครับ ที่ท่านอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย มาไลฟ์สดแบบนี้นะครับ มาทำคลิปให้ ทุกท่านนะครับ ได้ เปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน วันนี้ผมมีหัวข้อหนึ่งนะครับ อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน มากๆเลยนะครับว่า หลายๆคนเคยคิดไว้ว่าถ้าฉันกลับย้อนกลับไปอดีตได้ ฉันจะไม่ทำแบบนั้น ฉันจะไม่ทำแบบนี้ ฉันจะทำให้ดีที่สุด นะหลายๆคนก็เคยคิดอย่างนี้ นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกเรื่องราวนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะทุกอย่าง ล้วนจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะมาคุยรายละเอียดกันเนาะนะครับ ผมฝากหัวข้อนี้ไว้ หลายๆคนก็อยากจะ กลับไปเปลี่ยนอดีตนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะถึงถึงเราจะกลับไป ที่อดีตได้ แต่เราก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ดี นะครับ ถ้าย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่ทำแบบนั้น ถึงเราจะย้อนกลับไปได้จริงๆแล้วก็ทำแบบนั้นไม่ได้อยู่ดี เพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว มันคือผลกรรมที่เราต้องได้รับทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นะครับ นี่คือ หัวข้อนะครับที่เราจะมาพูดคุยกัน ทำไมผมถึงคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเนี่ย นะครับ ทุกอย่างมันถูกลิขิตไปหมดแล้วนะครับ ถามว่าใครเป็นผู้ลิขิตล่ะ ก็ตัวเรานี่แหละครับเป็นผู้ลิขิตนะครับ ตัวเราเป็นผู้ลิขิตนะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เราต้อง เราจะมาลิขิตตัวเราได้ยังไงครับ ก็ เราต้องมาจาก ความคิดคำพูดและการกระทำของเรานั่นแหละนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นกรรมของเรานั่นเอง นะเมื่อกี้นะครับผมไลฟ์สดเกี่ยวกับว่าเรา เรื่องราวที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันเป็นความต้องการของเราทั้งนั้น แต่เราไม่รู้เฉยๆนะฮะเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ ไม่มีเรื่องบังเอิญ คือถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนี่แปลว่าเราเข้าใจผิดแล้วแหละนะฮะ เพื่อนเราพ่อแม่เราลูกหลานเราทำไมเราได้มาอยู่กันแบบนี้มาอยู่ครอบครัวนี้อะไรเงี้ยทำไมเรารู้จักคนนั้นคนนี้ทำไมคนนี้ทำดีกับเราทำไมคนนี้คิดไม่ดีกับเราทำไมเราเจอแต่เรื่องร้ายๆทำไมเราเจอเรื่องดี นั่นคือสิ่งที่เหมาะสม และและเราสมควรที่จะต้องเจอแบบนั้น ทุกอย่างมันมีที่มามันมีที่ไป ถ้าเรากำหนดมันได้ เราก็จะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เช่นกัน มาค่อยๆพูดคุยกันนะนะครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องพวกนี้บ้างถ้าเราไม่เข้าใจมันเลยเนี่ยเราก็จะเดินกันผิดทางหลงทางกันไปเนาะนะครับ ก็ถึงเราจะย้อนกลับไปอดีตได้นะครับแต่เราก็ทำไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้เพราะเวลานั้นมันสมควรที่เราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้ว มันเป็นกรรมที่เราต้องชดใช้ในเวลานั้นนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆคือช่วงอดีตที่เราทำแบบนั้นน่ะมันเป็นเวลาที่เราต้องรับใช้รับผลกรรมที่เราเคยทำมาก่อน ถึงเราจะย้อนกลับไปได้เราก็แก้ไขมันไม่ได้นะครับอย่าไปคิดแก้ไขอดีตเลยไม่มีใครแก้ไขอดีตได้อดีตเอามันมาเป็นครูเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะเอามาเป็นครูนะครับเนาะไม่ต้องไปคิดว่าจะไปแก้อดีตแต่ฉันกลับทำอย่างนั้นจะจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง โอเคนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องกฎของธรรมชาตินะครับว่ากฎของธรรมชาติหรือกฎแห่งกรรมเนี่ยที่มันผ่านมาแล้วนะครับเราไปแก้ไขไม่ได้หรอกนะเราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้ดีจริงๆนะครับนะฮะแล้วก็อยู่ในกับปัจจุบันนะครับอย่าไปเอาอดีตมาทำลายมาทำลายปัจจุบันมาทำลายอนาคตของเรานะครับเอามาเป็นครูแล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะครับก็โอเคนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเรามาคอมเมนต์พูดคุยกันหาทางออกร่วมกันเนาะนะฮะชีวิตของเรามันยังก้าวไปอีกข้างหน้า ถ้าเรามีใครสักคนมาบอกว่าเราลองเปลี่ยนตรงนี้ดิมันเผื่อมันดีขึ้น ก็ก็ลองดูเนาะเพราะผมก็ผ่านมันมาแล้วนะครับไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้าย ถึงชีวิตที่ต่ำที่สุดนะครับจน ขึ้นมาเป็นประธาน บริษัทนะครับก็อยากจะนำประสบการณ์ เรื่องที่ เราเคยล้มเหลวในชีวิตเนี่ย เป็นประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนดู ทุกอย่างมัน สามารถที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ